สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประมวลทองอินทราช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสาครครับ โรงพยาบาลศรีสาคร เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง มีประชากรที่รับผิดชอบอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 38,000 คน โรงพยาบาลศรีสาคร มีหน้าที่ในการดูแลคนไข้ฉุกเฉิน คนไข้ทั่วไป ให้บริการด้านปฐมภูมิ และทุติยภูมิเบื้องต้น โรงพยาบาลศรีสาครของเรา มีคนไข้ที่จะต้องมารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้โรคเรื้อรัง คนไข้โรคทางเดินหายใจ มีผู้พิการที่ติดบ้านติดเตียงอยู่ในชุมชน ในแต่ละเดือน โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ และในแต่ละเดือน โรงพยาบาลของเราต้องจ่ายค่าไฟฟ้าประมาณ 180,000 บาทต่อเดือน ซึ่งนับเป็นงบประมาณที่มาก สามารถนำมาพัฒนาโรงพยาบาลได้อีกหลายอย่าง ผมขอเชิญชวนให้ชาวนราธิวาสและพี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันบริจาค โครงการไฟจากฟ้าเพื่อ 77 โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยบริจาคให้โรงพยาบาลศรีสาคร เพื่อนำมาสร้างแผงโซลาร์เซลล์ทำให้โรงพยาบาลศรีสาคร สามารถใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ และนำเงินส่วนที่ต้องจ่ายไฟฟ้าในแต่ละเดือนมาพัฒนาทั้งด้านโครงสร้าง ทั้งครุภัณฑ์ที่จำเป็น เพื่อทำให้การบริการมีประสิทธิภาพต่อไป ขอบพระคุณมากครับ
ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ คือมันจะเป็นต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยกันนะครับ มาช่วยคนละ 40 บาท 50 บาท หลายๆคนมาร่วมกันก็ถือว่าได้เยอะกันนะครับ เดี๋ยวศรีสาครนี้เดี๋ยวคงจะมีกิจกรรมดีๆด้วยกันนะครับ ยังไงก็รอดูกันแล้วกันนะครับ รอดูข่าวนะครับ แล้วมาร่วมกิจกรรมเพื่อโรงพยาบาลศรีสาครกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เรื่องราวจากใจสู่ใจ เรื่องราวที่มีความหมาย เกิดที่เมืองไทยของเรา